แตนแตนเตรม
สวัสดีครั บ
มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงนะครับ
<laughs> เติมเต็มวัยเด็กครับ
เติมเต็มวัยเด็กนะครับ อันนี้เป็น
เพราะว่าวันนี้เราได้กล่องสุ่มมานะครับ เป็น character Sank the Child นะครับ
นะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องแต่งตัวให้มัน
นะฮะเดี๋ยวเจมก่อน
The Shy กันนิดนึง
มันมีอีกข้างล่างว่า on the journey
เราเห็นแซงมาแต่เราไม่เคยเห็นกล่องสุ่มแบบนี้เนาะ
ใช่
เราจะเห็นเป็นแบบตัวใหญ่ๆเลย 400% 1,000% ซึ่งราคามันมูลค่าสูงมากแต่อันนี้นี่แบบโอ้โหจับต้องได้แล้ว
โอ้ใช่ ใช่ถ้าใคร ใช่ถ้าใครที่เป็นแบบสาย
เราเลยต้องรีบจับต้อง
art toy แล้วรู้จักแซงเนี่ยก็จะรู้ว่าราคาค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ
ยิ่งตัวแบบ limited นะสีแบบสวยๆนะราคาแบบมีพันปลายก็มีครับหมื่นต้นก็มี
ใช่ ใช่ จนหมื่น ใช่
นะครับดังนั้นวันนี้เรา
แต่อันนี้มาในแบบราคาที่แบบ
หลักร้อย
ตัวคอลเลกชันเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนข้างนอกเนี่ยข้างหน้ากล่องก็จะเป็นตาเพชร
อ๋อโอเคอันนี้คือผู้ผลิตใช่ไหมครับผู้ผลิตของเรานั่นเอง
จะเป็นตาเพชรผู้ผลิต ที่เหมือนได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตก็จะมีหรือดูก้นก็ได้ก็จะมีสติกเกอร์ตาเพชรอยู่ใครเห็นตาเพชรเนี่ยก็จะคุ้นๆนะครับเขาทำ รถกระป๋อง
รถบังคับกระป๋อง
รถบังคับกระป๋องสมัยก่อนนะครับใครที่เล่นก็นี่เป็นเจ้าของอ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ
โอเค
มาดูกล่องแรกกัน
เอาตรงกลางก่อน
ในนี้มี 9มาดูทีละกล่องกัน
แต่ character มันก็คือมี9ตัวพอดีเนาะ
ใช่
หุ้ยเขาทำเก๋นะ ลายแม้กระทั่งลายตัวกล่องเองครับ น่ารักน่ารัก
ตัวนี้เหมือนกับมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นกระเป๋าเดินทาง
เหมือนรถ กระเป๋าเดินทางเอาไว้เข็น
ที่มีล้อนะครับ
มีข้างๆเขาเก็บรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับปกติเราจะเห็นกล่องแบบ
มี
plain ๆนะ
เนี่ย
มีรูปปกติแต่นี้เขา
จะมีตรงนี้เหมือนเป็นหูหิ้วที่เดินทางแล้วก็ด้านข้าง
ใช่ครับแล้วก็นี่คือ character ทั้ง 9ตัว
เหมือนแล้วมีสายคาดแล้วก็มี character นะครับ 9ตัว
อุ้ยทำไมมีรูปแบบนี้นี่ไม่ใช่ secret ใช่ไหมครับ
นี่คือ secret
อ๋อนี่คือ secret
ด้านข้างคือ secret
อ๋อด้านข้างคือตัว secret นั่นเองโอเคอ่ะ ไปกันไวๆแบบตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ
ตัวแรกครับ เราจะไม่ดูการ์ดตามธรรมเนียมนะครับ
ไม่ดูนะครับเราไม่ดู
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
อุ้ยอะไรกระเด็นออกมาแล้ว
ฐานรอง
ฐานรองนะครับ อันนี้คือตัว
เฮ้ยรถเข็นมา secret ไหม
ไม่น่าใช่อันนี้ไปเห็นอยู่ข้างๆสีอย่างที่บอสบอกจริงนะ
เอ๊สีมันสวยนะ
คืออยากให้เห็นสีนะว่ารอบนี้เขาทำสีเป็น
ใช่
art toy ที่ทำสีสันได้แบบ
ใช่ดูฉูดฉาด
ฉูดฉาดมากอ่ะ
ดูสีสันแบบสดใส
นะครับ แล้วเขาเรียกว่าจุดเด่นแล้วกันเนาะก็คือตัวหมวกเขาเรียกหมวกนักประดาน้ำแบบรุ่นโบราณ
อืม อืม ใช่
นะครับถ้าใครเคยเห็นในหนังพวกหนังพี่เด็กอดีตในอดีตหนังฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีการดำน้ำโหมดนี้ในการดำน้ำเฮ้ยเก๋มากนะ
จะใช้หมวกแบบนี้ ก็เป็น character ที่เฉพาะของเขานะ
ใช่ครับ
ครับใช่
แล้วสำคัญคือมันมี item เล็กๆน้อยๆอย่างนี้แฝงด้วย
ใช่ที่เป็นชิ้นเล็กๆมา อันนี้ก็จะมีชิ้นที่เป็นรถเข็นด้วยนะครับ
นะครับ คิดว่าทุกกล่องน่าจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ เนอะเอ้ยเป็นอันหนึ่งที่ดีนะเพราะว่าหลายๆ
อืม
art toy บางทีก็จะมาแบบตัวเดียวแล้วก็จบเลยแต่ตัวนี้คือด้วยตัวเขาเองด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่มาพร้อมกันและด้วย
ใช่
item เล็กๆจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่บอกมินี่ด้วยอ่ะอันนี้คือมาติดแจ้งเองต่างหากใช่ไหม
ใช่ อันนี้ที่ปิดติดบนหัว
เพราะว่าเขาคงกลัวถ้าติดมาหักแน่นอนนะครับอ่ะ
กลัวหักมา แล้วก็จะมีกล่องอันนี้เป็นเหมือนกล่องพัสดุ
เราจะทำ
เหมือนกล่องแบบในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาจะเอาไว้ใส่ข้างล่างนะฮะ
โอ้ เฮ้ยจริงๆถ้าเอาแบบไปตั้งวางนี่สวยมากจริงนะ
สวยจริง
งานละเอียดจริงๆ detail ครบมาก นะครับคนไหนที่เป็นสายนักสะสม ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดเลยตัวนี้นะครับเราต้องมีเจอ
arttoy นี่ต้องไม่พลาดเลยใช่
secret สักตัว
โอ้ยต้องเจออ่ะต้องได้อ่ะ
มาอีกแล้ว
ฐานครับพี่
อ๋อ
ไม่ต้องตื่นเต้นฐานมีทุกอันนะเฮ้ยแต่เป็นหมวกสีฟ้า
ฟ้า อุ้ยกระเป๋าเดินทางเก๋อะ
กระเป๋าเดินทางอ๋องั้นตัวไม่ secret ละ
ไม่ secret อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่กระเป๋าเดินทางไม่
โห
secret นะครับ
แต่สีโดนใจจริงๆว่ะ
สีสวยโห
สีโดนมาก
นี่ก็จะเป็นวางบนนี้นะครับ
ต้องเวลาแกะต้องแกะให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วก็ ใช่ต้องระวัง
นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีปีกนกที่เป็นจุดเด่นของเขา
จะมีปีกที่จุกที่หัวนะครับ
ไอ้ไงตัวนี้วางไง
อันนี้ตัวนี้จะนั่งข้างบนครับพี่นั่งบนกระเป๋า
โอ้โห เฮ้ยเก๋ว่ะ
เท่ไหม
เก๋อะคือมันสามารถเอามาวางเอามาตกแต่งคนไหนที่มีแบบพวกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแบบนี้ไปตั้งถ่ายรูปสวยนะ
ใช่ ใช่ สวยมาก
เรามาลุ้นกล่องที่ 3มันต้องมีสิ
ตัวที่3 เฮ้ยมันจะต้องได้ secret สักทีหนึ่งอะนะ มีชิ้นอะไรเป็นพิเศษไหมสีฟ้าถือกีตาร์ครับ
กีตาร์
ไม่ secret ทีโอ้ย
นี่ไง
อันนี้จะมีฐานมีจุกที่ก้นให้ปรับ
ใช่เวลาแกะแนะนำดีๆให้จับให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย
โหรูมันเล็กอ่ะ
ไม่เป็นไรต้องไปถ้าแนะนำถ้าเจออย่างนี้ปัญหาแบบนี้ทำไงครับเอาไดร์เป่า
เราได้เป่าเนาะ
เอาไดร์เป่าหรือน้ำอุ่นๆก็ได้
อันนี้ตั้งแบบชั่วคราวไว้ก่อน
ตานตานตาน
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช่พี่เฮ้ย
ใช่
ตัวบนนี้เปล่า อันนี้มีอะไรปะ
เฮ้ย
ใช่เปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ นี่
เฮ้ย
พี่ก็มองอยู่ว่ามันไม่เหมือนอ๋อเหมือนเว้ย
บ้าจริง เหมือน
ยังครับ secret ยังไม่ออก secret ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
secret ยังไม่ออก
โอ้ยเราก็ลุ้นนี่ก็จะมีฐานมาให้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะพี่วาล์วน้ำอะ
เป็นเหมือนเขาเรียกถังดับเพลิง
ถังดับเพลิง สวยอ่ะโหถูกใจชุดนี้มากเลยอ่ะ
secret เรายังไม่ออกแต่จริงๆอย่างที่บอกนะว่าชุดนี้ไม่ได้ secret ยังไม่ซีเรียสเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า มันโอเค ครับนะครับแต่เราก็จะได้ตัว secret มาแทนจันทวนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับ
<laughs> เฟลอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวดีนะบางอันที่เป็นแบบ item ที่มันไม่นั่นมากเขาก็จะ
รวมมาเลยเนาะ
รวมมาให้ชิ้นเดียวเลยนะครับมันก็จะไม่หายโอเค
อันนี้มันเหมือนเหยียบน้ำปะ
ใช่ใช่
เหมือนเป็นรอยน้ำเนาะเป็น detail
คือเขาทำรายละเอียดเขาทำ detail ดีจริงๆเนาะนะเพราะเชื่อว่าหลายคนก็ลุ้นกับพวกเราอยู่ใช่ไหมว่าจะต้องมี secret เกิดขึ้นในวันนี้ <laughs> รู้สึกมันแปลกๆไม่ใช่นะโอเค
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ secret เจอราวแบบนี้ก็ไม่ใช่ secret นะครับ
โอ้โหนี่ก็สีอีกแล้วอ่ะ
เห็นไหมสีแบบจี๊ดมากเลยครับ
แล้วเก๋นะตัวเขาแบบ
เป็นตัวที่นั่งเล่นเกมบอยนะครับเล่นเกมบอย
เกมบอยเกมบอย มีใครทันไหมครับใครเกิดทันไหมรุ่นเกมบอย
ข้างหลังเป็นกระเป๋าปลาปักกระเป้านะไอปลาปักเป้านะครับ
ใช่ อ๋ออยู่นี่นะครับนี่เห็นไหมว่าถ้าเรา
นี่ เนี่ย แล้วเขาเอาล็อกเขามีร่องก้นนะ
ล่องตูดด้วย
เขาทำมาพอดีเลยนะเนี่ย
มีร่องตูดให้ด้วยนะครับ
โอ้โห
วางพอดีเลยอ๋อมันวางงี้เลยเหรอ
แค่วาง
อ๋อมันแค่วางโอ้โหเฮ้ยทำเก๋ว่ะ
แค่วาง มันไม่
จริงๆเขามีรายละเอียดดีจริงๆนะคือบางตัวก็มีตัวล็อกบางตัวก็วางอยู่
ใช่ ใช่เนี่ยบางตัวแค่วาง
บนรถเข็นวางอยู่บนอะไรอย่างนี้นะครับเอ้ยทำ
ใช่ สวยอ่ะ
detail ดีจริงๆมีไหมครับอันนี้
ดีนะครับที่แฟนผมไม่ทำสเก็ตบอร์ดนะครับสเก็ตบอร์ดมีครับในนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับมีเป็นท่าที่แซงนี่เหยียบบนสเก็ตบอร์ดนะครับ
อ๋อโอเคจบเพจเลยนะครับถ้ามี กำลังฮิตเลยนะ นี่ถ้าหลายๆคนที่กำลังเล่นชอบเล่น
ใช่ ใช่ surfboard ตอนนี้
surfboard นะครับเขา in trend มาก
สวยนะสีสวยมากเลยนะฮะ
นี่ถึง character จะเหมือนเดิมนะเปลี่ยนสีเสื้อมันก็ดู
เห็นป่ะ นี่สีเดียวกับเสื้อเราเลยนะ
feeling เปลี่ยนเลยนะครับ เอ้าเราเหลือ2กล่องครับ
โอ้โหใกล้มาถึงสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
เอ้ยตัวอันนี้ชอบอันนี้ชอบอยู่แล้วใช่
อ๋อนี่เวสป้าใช่ไหมเวสป้ามีอยู่แล้วนะครับ
นี่เวสป้า นี่เวสป้าอันนี้ชอบ
เวสป้าเป็นตัวพื้นฐาน
ต้องบอกจริงว่าชุดนี้ไม่ได้ secret ไม่ซีเรียสจริง นะครับเพราะว่า
อันนี้คือประโยคปลอบใจตัวเองนะฮะ
ไม่จริงๆเพราะว่าเพราะชอบเพราะรู้สึกว่าแบบมันมี
อ๋อเรื่องจริงเหรอเรื่องจริง
character ที่สวยอยู่แล้วเผลอๆนะถ้าเกิดได้ไปมันอาจจะได้มันทำให้เราได้ไม่ครบคอลเลกชันด้วยนะ
character มันสวยอยู่แล้ว
ลำบากใจอีกต้องไปหาซื้อเพิ่มอีกตายเลยนะอันนี้เดือดร้อนกว่าเยอะเลยครับ
ลำบากต้องไปซื้อมาเพิ่ม เดือดร้อนเลย
หนักเลยอันนี้หนักเลย
แค่นี้ก็เดือดร้อนแล้วนะพี่นะ
แค่นี้ก็เดือดร้อนแล้วครับตอนทำไลฟ์นี่ก็ร้อนเลยครับเปิดแอร์อยู่แต่ร้อนไปหมดเลยไม่รู้เพราะอะไรเลยแอบสุกร้อนร้อนตัวไปหมดแล้วนะครับ
ร้อน แล้วตัวสุดท้ายนะครับ เอาตอนแรกบอกไม่คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังโอ้อย่าได้นะอย่าได้ secret อย่าได้นะเดี๋ยวมันได้ไม่ครบเซต
พอไม่บอกไม่อยากได้มักจะได้อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ ใช่พี่อยู่ในนี้
อ๋อโอเค จบ
สรุป
จบเลย สรุปเลยวันนี้
สรุปว่าได้ครบนะครับ
ได้ครบ
ได้ครบทุกตัว
ข้อดีของวันนี้คือเราได้ครบทุกตัวอุ้ยเท่ป้ายป่ะนี่มันคือป้าย
ป้ายพี่ เป็นเหมือนป้ายแบบ
ป้ายชื่อร้านป้ายอะไรต่างๆนี่จะดูความฮานะครับเล็กๆน้อยๆเขายังทำเลยนะเนี่ย
ใช่
เป็นเหมือนเหยียบกล้วย
นี่เหยียบกล้วย
เนี่ยเปลือกกล้วยอยู่ด้านล่างคือแบบเก็บ detail เยอะจริงๆนะครับเนี่ยถือถุงพลาสติกถืออะไรต่างคือแบบเขาเก็บรายละเอียดให้ครบอ่ะโอเคนะครับก็ mission เราก็ complete นะครับไม่มี the secret นะครับเพราะว่าถ้าจะมี secret เนี่ยมันก็จะไม่ครบองค์ประกอบนะครับวัน่นี้เราก็ได้แซงนะครับ
ใช
ครบทั้งหมด9ตัวเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีคอลเลคชันไหน art toy อันไหนดีๆสวยๆเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับว่าคนไหนที่เฮ้ยไปเจออันนี้อยากให้พวกเราไปแกะนะครับ
ใช่ อยาก ใช่ อยากดูอะไร
ช่วยดูราคาให้เราด้วยนะครับอย่าให้โอเวอร์มากนะครับเพราะว่าผู้กำกับเราอาจจะไม่ให้ซื้อนะครับงั้นเราต้องคอมเมนต์มาก่อนแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคากันเองนะครับแต่คนไหนอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปมันนี้ได้เลยนะครับเราก็จะ
ใช่ ถูกต้อง
มาแกะกล่องความสุขเนี้ยนะครับให้กับพวกเราได้ชมกันอีกหลายๆตอนแน่นอนนะครับก็
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ กดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับ
นะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้จะได้มีต่อไปต่อไปได้เรื่อยๆครับแล้วเจอกันนะครับเชียบ
ขอบคุณมากๆ บ๊ายบา ย พี่ฝนเอามาแกล้งก่อนเลยพี่ฝนเอามาแกล้งก่อนเลย
เดี๋ยววันการ เดี๋ยววันการ
หมด
ฝนเจอแก้ขันใจไว้ โอ้นี่แหละตัวเนี้ยที่กูรอมานานแล้ว ถ่ายโพสถ่ายคู่กับเดอะแซงสักตัวได้ไหมเนี่ย
พ่อดูตัวนั้นดิพ่อดูตรงนั้น พ่อมาดูอะไรตรงนี้พ่อดูตรงนั้น
พ่อแต่หนูเล่นไม่เป็น
เรียบร้อย
หนูอายุยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเกณฑ์
เดี๋ยวหนูโตแล้วเดี๋ยวพ่อจะให้เล่นนะครับหนูแค่ขวบเดียวหนูยังเล่นไม่ได้ เดี๋ยวถ้า4 ขวบแล้วพ่อจะให้เล่น
ดูขาสไลด์ดูขาสไลด์ดูขาสไลด์ข้ามขาสไลด์
ฝืนครับฝืน